สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ใหม่กับน้องหยกจะพาทุกคนไปเที่ยวเชียงรายกันนะ รอติดตามชมนะคะ ใหม่กับหยกจะพาทุกคนไปเที่ยวเชียงราย ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวตรงจุดไหนนะคะ รอติดตามชมพร้อมกันนะคะ ระหว่างทางก็จะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะ เพราะว่าไปเชียงรายก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เพราะว่าถนนหนทางค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย เราออกเดินทางไปจากแม่สายนะคะ ก็ 5:30แล้ว ไม่รู้ว่าไปถึงที่นู่นก็จะกี่โมงแล้วนะคะ คลิปนี้ได้บันทึกไว้ตั้งแต่วันที่ 13 แล้วนะ น้องหยกของเราก็หลับตลอดทางเลยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรขึ้นรถปุ๊บก็หลับปั๊บเลยนะคะ หลับตลอดทางเลย บางทีไปเชียงตุงก็โอ้โห เส้นทางยิ่งยาวไกลก็นางก็หลับตลอดนะคะ เราก็มาถึงที่เชียงรายแล้วนะคะ เริ่มเห็นแสงสีไฟ ในเมืองเชียงรายแล้ว ก่อนจะถึงวันลอยกระทงนะคะ ที่เชียงรายก็มีการจัด งานกระทงกันหลายที่มาก บางทีจัดเนี่ยโหหลายวันมากเหมือนกันนะ
ที่เราจะไปตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาจัดงานตรงสนามรด.นะคะ ไม่รู้ว่าที่นี่จัดทุกปีหรือเปล่านะคะ น่าจะจัดทุกปีเพราะว่ามันใกล้แม่น้ำนะคะ เวลาลอยกระทงก็จะง่ายต่อการลอยนั่นเองค่ะ
งานหรือว่าในงานก็ได้ครับ
อ๋อซึ่งในงานนี้จอดตั้งแต่ครับ
ในงานก็ได้ครับหรือว่าก่อนถึงสะพานก็ได้ครับ
เราก็มาถึงในงานแล้วนะคะ เขาบอกว่าสะพานแม่ฟ้าหลวง ดูจากข้างนอกนะคะ คนค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสะพาน ข้ามไปนะคะ แล้วก็มีแม่น้ำกว้างอยู่ค่ะ แล้วก็ตามในงานก็จะมีการขายกระทงกันเต็มเลยนะคะ ก็เริ่มลอยกันได้เลยค่ะ เด็กๆก็ซื้อกระทงคนละ1อันนะคะ เพื่อที่จะไป ลอยกระทงในแม่น้ำนั่นเองค่ะ น้องหยกของเราก็ทำหน้างงๆนะคะ ว่าเขาเอาขนมไปทำอะไรกัน ตอนแรกคิดว่านางจะกินนะคะ แต่นางก็รู้ไม่กินนะคะ คิดว่าเป็นขนมก็จะกินไม่กินนะ
ลอยกระทง
พาน้องหยกมาครั้งนี้นะคะ รู้สึกนางสนุกสนานกับ งานลอยกระทงมากๆเลยค่ะ ยินงงเลย เพราะว่าในงานนะคะ เปิดเพลงเต็มเลยนะคะ ใหม่ก็เลยปิดเสียงเป็นบางช่วงนั่นเองค่ะ
โอเค <laughs>
เอาไม่หนักไม่หนักมันเป็นแบบนั้นเอาจับเลยค่ะ
ก็จะมีพี่ๆเขาคอยรับลอยกระทงของเราแล้วก็เอาไปลอยในกลางน้ำให้
ไปแล้ว มา กลับบ้าน <laughs>
หลังจากที่เราลอยกระทงเสร็จเราก็เข้ามาในงานกันนะคะ คนค่อนข้างที่จะเยอะมากดูนะคะ ของกินของขายสองข้างทางเนี่ย ขายเต็มเลยนะคะ ไม่รู้จะกินอะไร ไม่รู้จะซื้ออะไรดี
เธอมาเที่ยวงานเหรอฮะสนุกไหม สนุกไหมคะ สนุกไหม เออเมื่อ
เห็นครั้งแรกนะคะ เกลือหอมมีด้วย เพิ่งเห็นครั้งแรกแล้วก็มีเป็นสีเป็นสีแบบนี้ ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ
นี่ไงนี่ไง นี่ไงน้อยดูนี่ดิน้องหยก กบอ่ะกบ <laughs> นี่กบ <laughs> น้องหยกกลัวเหรอซื้อกบไหม <laughs> นั่นกลัวอ่ะ <laughs>
งานนี้เห็นเขาจัดรายวันอยู่นะคะ เห็นบอกว่าจัดตั้งแต่วันที่ 5 ที่ 6 หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเนาะ ก็มาดูเขาขายอดีตกันนะคะ สมัยก่อนเราก็เคยซื้อเหมือนกันนะคะ ของเล่นของเด็กอะไรต่างๆแบบนี้นะ ไม่แน่ใจว่าในเชียงรายตรงนี้จัดใหญ่ที่สุดหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีใหญ่กว่านี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเราเห็นตรงนี้โอ้โหกว้างแล้วก็ใหญ่มาก ของกินของใช้เนี่ยเต็มเลยนะคะ จนไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีแล้วนะคะ ตอนนี้แสงสีไฟก็จัดสวยมากนะคะ ทุกคนมาลอยกระทงที่นี่ วันที่ 15 นี้คิดว่าน่าจะ เยอะกว่านี้นะคะ คน เพราะว่าขนาดนี้ยังไม่ถึงงานเนี่ยคนเยอะมากแล้วก็มีคอนเสิร์ต ให้ชมด้วยนะคะ อันนี้คือชมฟรีนะคะ วันนี้ชมฟรีด้วย แต่เราก็ไม่ได้เข้าไปนะดูเขา
เขาทำวันที่ 16 ถึง 17 เลยนะคะ ในงานนี้โห
เลือกได้ทั้งร้านเลยเด้อ
จัดยาวจัดใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มีการเล่นปิงโกด้วย ปิงโกนี่ก็แบบเมื่อก่อนเนาะงานวัดงานอะไรที่เชียงตุงก็เห็นมีเยอะนะ อันนี้ไม่ใช่งานวัดนะ งานวัดเชียงตุงก็จะมีการทำบิงโกเนาะแต่สมัยเนี้ยคือไม่ค่อยมีคนทำแล้วอะเนาะงานปอยที่เชียงตุงก็ จะกิจกรรมน้อยลงนะคะ ส่วนมากเราจะเห็น การเขาเรียกว่าสวนสัตว์อะสวนสัตว์ที่มันไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้จะเป็นสวนสัตว์การให้อาหารเด็กๆชอบมากนะคะ เห็นกระต่ายเนาะซื้ออาหารเลี้ยงนะคะ นี่ก็เป็นความสนุกของเด็กๆนั่นเอง แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากสำหรับเด็กๆนะคะ ที่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้ น้องหยกของเราก็ชอบกระต่ายมากนะคะ ชอบมากแต่ว่าไม่กล้าให้นางเข้าไปเล่นกลัวจะเหยียบกระต่ายเขานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเหยียบกระต่ายเขาเนี่ยโดนปรับ500 บาทนั่นเองนะ ก็เลยไม่ให้เข้าไปนะ โอ้อันนี้ของกินนะคะ เกี๊ยว อร่อยเชียงราย10 บาทนะคะ ก็มีหลาย เขาเรียกว่าอะไรหลายไส้นะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกยักษ์หรือเปล่านะคะ ใส่แว่นด้วยนะคะดู
น้องหยกของเราก็สนุกตามงานเลยนะคะ เขามีเพลงที่ไหนนางก็เต้นที่นั่นเลยค่ะ ดูสนุกสนานมากๆเลยนะคะ งานนี้ <laughs> ไม่คิดว่านางจะชอบขนาดนี้นะคะ เวลาออกไปเที่ยวไหนนางชอบมากนะคะ เวลากลับบ้านนางงอแงอยากจะออกไปข้างนอกอีกนะคะ ตอนนี้ก็ติดใจแล้ว คลิปนี้น้องหยกก็สนุกสนานกับงานมากนะคะ เวลาเห็นเพลงนางก็ชอบมาก ชอบเต้นชอบดำไปตามเพลงนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ